บางซอยนายลูกเขาเจ็บ
เอาอยู่ไสน่ะ
เจ็บอ่าอยู่เฮือนเฮานี่
อยู่เฮือนเจ้านี่บ่
โดย
เจ็บเป็นได้เอ้ย
แต่ตัวมันมาครบมัน
หมากัด
เออเจ็บตลอดเป็นบาคู่มือคู่มือ
เวลาเวลาอาการขึ้นนี่แบบ ช็อกใช่บ่เอ้ย
เออเลยเลยนี่ เลยสลบ
โอ้เป็นเรื่อยบ่แบบนี้นะ
มันเลื่อยเลย
กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเนาะสบายดี พ่อแม่พี่น้องบ้านน้องเลงพี่น้องเนาะเมืองเสปูนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะอ่ะตอนนี้กะบ่เสียงพี่น้องเข้ามาบ้านน้องเลงกะเข้ามาอัปเดตเบิ่งอนาสาวจันทร์กังโกกพี่น้องเนาะ อ่าล่าสุดนี่ก็ตั้งแต่พุ่นแหละพี่น้อง บ่เสียงมานี่ มันข้างหลังนี่นี่ จนท่วมหัวเลยพี่น้อง ฮะมาอัปเดตเบิ่งน้ำกันพี่น้อยพอดีบ่เสียงก็มีอันน่ะเสื้อผ้าหน้าแพรพี่เนาะเหลืออยู่หนึ่งกระสอบพี่น้อย จะมาให้อันน่ะครอบครัวเพิ่นอยู่น้ำกันอยู่นี่สามสี่ครอบครัวอยู่นี่พี่น้อยให้เพิ่นแบ่งพอได้ใช้ อ่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเนาะหาอยู่หากินพี่น้อย อ่ะโอเคพี่น้อยพอดี อ่า ทางบ่เตียงบ่จันลุงเฮิมเนาะกำลัง อ่าถ่ายทำอีกครอบครัวหนึงพี่น้อยอยู่ข้างๆข้างๆกันเนาะพอดีบ่เสียงเข้ามาก่อน อ่ามากับเป็นนี่ใดเนาะอ๋อนี่แหละ หนึ่งสอง สองครอบครัวอาจจะเป็นญาติพี่น้องกันอะไรพี่น้อยอ่าบ้านดังนั้นก็ อ่ากำลังสร้างใหม่บ่นี่พี่น้อยเนาะ โอ้ยอ้าวสบายดีเอ้ย
ไปดี
สิไปไสนี่
ไปเล่น
ไปเล่นอืม
เลยมาแต่เอ่อเฮ็ดเชียนมัน
มาแต่สวนมัน
โดยเขาไปบอกเจ้าไป้บังซอยนายลูกเขาเจ็บ
โอ เอาอยู่ไสน่ะ
เจ็บอ่าอยู่เฮือนเฮานี่
อยู่เฮือนเจ้านี่บ่
โดย
เจ็บเป็นได้เอ้ย
แต่ตัวมันมาครบมัน
หมากัด
เออ
อืม
มันเจ็บเป็นบาตลอดคู่มือคู่มือ
เอาเดี๋ยวนี้ได้
โดย
ลูกเจ้านะ
โดย
ผู้ชายบ่คือผู้หญิง
ผู้ชาย
โอ้แล้วบ่ได้ไปหาหมอฉีดหยังได้บ่
บ่
อ๋อ พี่น้อย โน่โน่อ่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งสักแป๊บหนึงเด้อ
โดย โดย
อันน่ะเฮามีเสื้อผ้ามาฮะ อยู่จำนวนหนึ่งกระสอบเดี๋ยวเจ้าถ่าอยู่นี่ก่อนเด้อมาแบ่งพอได้ใช้กันเด้อ
โดย โดยโดย
อ่าเดี๋ยวเฮาไปหาทั้งอันน่ะทั้งเอื้อจันก่อน เราอยู่เฮือนอยู่บ่
จักละเอียดเราไปใช้ผู้เฮาไปมาแต่หัดเขียนมัน
อืม
เฮาเมื่อนี่ก็ลูกคอยเจ็บเราบอกคอยคอยก็ ลูกเฮาเจ็บเจ็บเป็นบา
หมากัดหรือเป็นบ้า
ฮะ โดยเฮาก็เมื่อแต่ชวนแล้วนี่
โอ้พี่น้อย
คู่มือคู่มือลูกก็เจ็บนี่
โดย กัดแต่หึงนะบ่
คอยคนทุกข์คนยากโดย
มันหมากัดนะกัดแต่หึง
นี่มันสักอยู่นี่
กัดมองได้เอ้ย
นี่อยู่ตาม
กัดอยู่คุมตาเลย
โดย
ป้า
มียาชักนี่
บ่มียาซักหรือว่าบ่มีเงินซักบ่มี
บ่มีเงินซัก
เออบ่มีเงินไปหาหมอ
โดย
แม่นบ่ประมาณนี้เนาะ
โดย
อ่ามาอยู่ไสอันกัดนะอยู่เฮือนบ่
มาเพื่อนพุ่นเราบอกเราให้เราซักเราบ่ได้ซัก
เพิ่นบ่ได้รับผิดชอบให้บ่
จักเป็นอะไร โดย
อ้าว
คอยให้ไป คอยว่ามันซักซอยในเอ้ยเอ้ยคอยบ่มีเงินมีคำคอยคนทุกข์คนยากผัวก็ตายปะ บ่บ่เป็นหยังดอกนี่ก็ลูกเขาเจ็บนี่เราบ่ได้บอกบ่ได้ เว้าเนี่ยในนั้นเลย
โดยเจ้าอยู่นำกันจักคนเด้อขออนุญาต เจ้าอยู่นำกันจักคนเฮือนซาน
เออลูกคนนี่ลูกคอยก็สี่คน
โดย ครอบครัวเจ้านะ
โดย
สี่คน
โดย
ผัวนั่น
ผัวคอยตายปะ
ผัวตายป้าแล้วเป็นแม่ม่ายใช่บ่
โดย โดย
โอ
คอยก็ทุกคนทุกข์คนยาก
้ย โดย ไปสายเดียวพาเฮามาเบิ่งก่อนเสยเอ้ยพุ่นละมือเฮือนเจ้าผู้ไป
โดยนะเข้าใจเข้าใจ
ลูกเจ้าผู้ที่ซื้อหมากัดน่ะอยู่เฮือนบ่เดี๋ยวนี้นะ
เอออยู่เฮือนเขานะลูกคอยไปเล่น
อืม เอ้าพี่น้องเอ้ยช่างว่าแท้นี่ หมากัดแล้วบ่ได้ไปซักยาฉีดยาเลย
บ่คอยบ่มีเงินน้องเอ้ย
โอ
เฮาก็อยากซักแน่เราบอกมันซักแน่ซักแน่ลูกเจ้าปิดจะเป็นบาคอยก็ข้าวกินก็บ่มี
้ โดย
ข้าวเงินก็บ่มีบ่งข้าวกินก็บ่มี ให้เจ้าเบิ่งลึง ข้าวคอยกินนี่
อืม
เฮือนอยู่ก็บ่มีอยู่กับพ่อพ่อก็บ่ห่าง
โดย เจ้าน่ะอยู่ครอบครัวเดียวชุมเจ้าบ่
โดย
บ่ได้อยู่กับพ่อแม่บ่
บ่อยู่ผู้เดียวคอย
อยู่กับลูกกับเต้าเจ้านี่เนาะ
โดย
โอ้ โดย อ่าว่าสิเข้ามาหาทางสาวจันทร์เพิ่นใช้เฮือนเพิ่นบ่เราดื้อแล้วบ่นี่ฮะ
เออเจ้าเบิ่งอีกเฮือนเขา
โดยใช้อันเพิ่นอยู่อยู่บ่นี่
นี่เราหัดเราเราให้มันสักสีมันหัดแบบนั้นเฮือนมัน
โอ้โธ่เนาะโดยโดยอ่ะเอ้ยเจ้ายืนถ่ายอยู่นี่ก่อนแป๊บนึง ถ่ายเฮาอยู่นี่แหละ ใช่ เฮือนหลังเก่าแล้วอันนี้เนาะ โอ้เฮ็ดใหม่เด้นี่ โอ้โธ่ คักแล้วนี่เนาะใครก็เก่าอยู่พี่น้องไอ้สังกะสีมุงแอม แต่ว่าเราบ่อยู่เนาะ ไปใช่ละเอ้ย
จักละบ่ฮู้
อืมเนาะ
เฮาก็มาแต่เฮ็ดสวนสวนมัน
โดยภาษาบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเราบ่อยู่
เฮาเมื่อนี่ก็ลูกค่อยเจ็บ
อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งลูกทางอันนี้เพิ่นก่อน เป็นจั่งใดอันนี้เนาะ
นี่เฮือนหอยคอยลูกเอ้ยบ่ง
ใช้เฮือนเจ้า
นี่นี่ นี่คือน้องคอยเพิ่นอยู่ก็บ่มี
อ๋อนี่เฮือนเฮือนน้องเจ้านี่บ่
ลูกก็เจ็บ
อืม
นี่ลูกคอยนอนอยู่เฮือนน้องคอยนี่เบิ่งนี่มันเจ็บนี่เฮือนเฮา
ใช้เฮือนเจ้า เฮือนเจ้าหลังนี้บ่
โดย
อืมต้มหยังฉะนี่นะ
ต้มหน่อไม้เฮาพาหน่อไม้นี่เฮาต้มนี่
ต้มหน่อไม้ อืม
ข้าวกินก็บ่มีเลยนี่ข้าวยังเนื้อเดียว
โดย
นี่เฮือนเฮา
อ๋อนี่บ่เฮือนเจ้านะ
โดย
อ๋ออัน พยางก็ปิดแบบนี้นี่เนาะบ่ได้มีสังกะสีใช่บ่
บ่บ่มีเงิน
นอนนับกันจักคนนะอยู่นี่นะเอ้ย
ข้าวกินก็บ่มี สี่
สี่คน
โดยลูกเฮานี่ลูกเฮาก็สิ สี่คนห้าคนกับคอยนี่ลูกแม่นี่
โอ้ใช้อันลูกเจ้าผู้ที่ถูกหมากัด
นี่ นอนอยู่คือนองคนนี้เบิ่งเจ้าเบิ่งซอยนี่มันเฮา
เพิ่นย่างมาพี่ได้อยู่บ่
บ่มันย่างบ่ได้ดอกมันจะเป็นบามันนอด มันนอน
โอ้อันไผชายผู้นี้นะ
นี่ก็ แม่เข้าบ่แม่นลูกเข้า
บ่แม่นลูกเจ้าบ่ผู้นี้
บ่นี่ลูกเฮา
อ๋อที่เพิ่นอยู่ใกล้
เด้อ
อืม
แต่เอ้ยแช่แช่มอนตะกี้ จะมันจะมัน
โอ้ย เฮ้ยเนาะเฮือนชานก็มีแต่โกนจงโบงนี่แท้บ่มีหยังอันนี้
นี่ข้าวกินลูกเออน้องเอ้ยบังข้าวกินก็บ่มีเพิ่นอยู่ก็บ่มีเป็นพวกพวกก็ตายปะ
โอ้ ผัวเจ้านั่นตายจักปีแล้วเว้ย
ลูกพวกเขาตายน่ะสามปีแล้ว
สามปีแล้ว
โดย
โดย อันผู้เสือลำนี่ไผชานี่นะผู้นี้บ่ลูกเจ้า
อากาศ บ่นี่ก็ลูกน้องค่อยนี่
โอ้ลูกหลานอยู่น้ำลูกหลานอยู่น้ำกันเนาะ
นี่ลูกเฮาลูกเฮานึงก็ ไปหาหน่อไม้ลูกเฮานึง
อ๋อโดยโดย อ้าวอันมาบ่ได้บ่ผู้ที่ถือกัดน่ะ
จักละ มันมานี่นี่
ใช่
นี่ประชายนี่บังนี่
ใช้มาเอิ้นเรามาพี่อยู่ย่างมาได้อยู่บ่
น่าเอาปะนะเอาเอาปะนะ ลูกไปว่า ประชา
ใช้มาได้บ่
เออนี่แหละลูกเฮา
เอาผู้นี้บ่
โดย
โอ้ยังย่างได้อยู่ซะเนาะ โดยอ่ะยับยับขึ้นไปอีกล่ะยับเข้าไปอีกนิดนึง
โดย
โนดินปืนบ่นี่นะ โอ้อันตรายเด้อนี่เด้อ อ่ะยับยับยับขึ้นไปอีก
อาปะนะ
อ่ะนั่งดีๆเด้อนั่งงามๆเนี่ย อ่าเด้อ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 
นบนบ ตาสิ
เอออันนี้นั่นหมู่หมู่กันบ่
น้องน้องค่อย
เอาผู้นี้บ่ลูกกกเจ้า
โดย
โอ้ไปลาดขึ้นไปเทิง
ลูก
นั่งน้ำกันพี่น้อย อืม โอ้ยอ่ะอันเดี๋ยวบ่เสียงขออนุญาตถามที่มาที่ไปก่อนเนาะชื่อเสียงเรียงนามเอ้ยชื่อหยังเจ้า
ลี
เอ้ยดีเนาะ
เออ
โดยดีแล้วก็อันผู้นี้น่ะลูกลูกชายกก
ลูกชายคนนี้
ชื่อหยังล่ะเจ้า
นม
ฮะ
นม
ชื่อนุ่ม นุ่มลูกเนาะนี่บ่
<laughs> ชื่อนม
เออโดยโดยนุ่มจักปีแล้วเจ้าล่ะ ฮอด
สิบห้า
ประมาณสิบห้าปีเนาะ
อืม
โดยแล้วต่อมาผู้นี้บ่
โดย
ผู้นี้ผู้ที่ชื่อ
นี่ตอนนี้เอื้อยมันไปหาหน่อไม้
อ๋อยังมีเอื้อยอีกอยู่
เออเอื้อยมันไป
มีลูกห้าคนเลยนะ
เออลูกคอยชี้ผู้หนึ่งไปหาหน่อไม้
สี่คน อ๋อผู้นั้นล้านเนาะสีดำ
นี่ลานคอย
อืมโอเค
จักน่ะใดน้องเอ้ยบางนี่ข้าวกินก็ม
ไปหาหน่อไม้ยังบ่ทันมาเนาะผู้นั้นนะ
ี
เดี๋ยวอ่ะโอเคต่อมาผู้หญิงผู้นั้นแหละผู้นี้คนที่สามที่ถือมาการนี้
โดย
ใช้การ์ดมองได้นะเบิ่งหาละ
นี่นี่นี่บังนี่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 เห็นนี่
กัดไข่ตามันขึ้นสมองไม่จักมันเสียสมองมันเสียเส้น
โอ้อันเวลาเราถามเพิ่นนี่เพิ่นฮู้อยู่บ่
บ่
ถามกินข้าวกินน้ำที่จักอยู่บ่เอ่ย
จักละ
บ่เข้าใจ
ฮะบ่เข้าใจเลย ตั้งแต่มากัดมานี่ก็เป็นมาเลย
เป็นมาเลย
มันมันเป็นแบบกัดแล้วมันสามปีมันวิทย์สามปีแล้วมันเป็นเลย
อันถึงมากัดมานี่เตยหึงแล้วบ่
เฮงแล้ว
จักปีแล้ว
สามปีแล้วมันเป็นสี่ปีนี้แล้วมันเป็น
โอ้มากัดแต่หึงแล้ว
เออ
อ๋อมันกับสิไปปัวนี่ได้สบายนี่เนาะ เขานึกว่าเป็นล่าสุดนี่บ่แม่นซะเนาะเป็นแต่หึงแล้ว โอ้ โดยโดย
มันเจ็บตลอดเป็นบาคู่มือคู่มือ
เวลาเวลาอาการขึ้นนี่แบบ ช็อกใช่บ่เอ่ย
เออเลยเลยนี่ เลยสลบ
โอ้เป็นเรื่อยบ่แบบนี้นะ
มันเป็นเลือด
มันเลื่อยเลย
อืมสิพอมีวิธีรักษาได้บ่เนี่ยเนาะ
เจ็บบอก
อันนี้ก็เลี้ยงคู่มือยานมันดินอาบนอกอาบน้ำ
อ๋อ
แต่มันเป็นในน้ำแล้วยานมันตาย
โดยโดยโดย
ต้นแบบ มันมันเป็นอะไรต้นแห้ง
อืม
น้ำลายออกแงะแงะแงะ
เวลาเป็นมานี่น้ำลายยังออกเนาะ
โอ้น้ำลายออก
โดยโดย
อ้าว จอนเปิดเลยสิ
อืมเนาะ
จะตามชนะเปิดเลยสิ ตั้ง
อืมตัดยังนะ ตัดหญ้าบ่ เออ
ตั้งเหมือนเปล่า เรียกชีวิต
อืมพี่น้อยเนาะจัดได้อันนี้ ถึก
บังมันจอยไอ้ลีมันเจ็บนี่
อันน่ะ มันยังจะถึกหน้าเอิกนะ
นี่ชื่อนี่
เพราะนี่หน้าเอิกนะแดงๆมันเป็นอย่างนั้น
ไฟ
ฮะ
คือไฟใหม่
ถึกไพ่
ถึกไฟไหม้
ตอนเป็นบ้าอยู่ในไฟ
อ๋อ
มันถึก มันเป็นบาทุนภัยเคมันถึก
โดย
ตึกใหม่
อันน่ะเวลาเราเป็นน่ะ อยู่หม่องกองไฟเลยไฟได้พุ่งใส่เลยถือไฟไหม้
เออ เออ
เออ
อยู่บนได้ก็มันไปเจ็บบนนี้แหละ
อื
มันเป็นบาในนั้นแล้ว
ม โดยโดยโดย
บังหามได้คิดยังเลยข้าวกินก็บ่มีเพื่อนอยู่ก็มีลูกก็เจ็บ ฮัดชวนก็บ่พอลูกหลานเอ้ย
ฝนตกมานี่หัวบ่นี่
หัวหมดเปียกหมดเลยเธอเหิน
เปียกบ่เลยบ่ล่ะ ปาด
เปียกหมดเท่านี้นอนก็บ่ได้
เจ้าก็นอนอยู่นี่แม่นบ่
บ่ค่อยนอนอยู่เฮือนหมู่
เจ้านอนอยู่เฮือนหมู่อ๋ออันนี้ให้แม่เจ้านอนอยู่นี่เนาะ อืม พูดแล้วอันนี้เนาะพี่น้อยอันนี้นั่นเพิ่นให้อยู่ นึกว่าเป็นเรือนจุมเจ้าบ่นี่ฮะ
เออ
เรือนดินของจุมเจ้าแต่ว่าเฮือนชานนั่นบ่แม่นมันแม่นอยู่แต่ว่ามันหลังน้อยซั่นบ่ อืม เอาง่ายๆนักสุดคือแม่นผู้นี้ได้ในครอบครัวจุมเจ้าเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
เวลาเปลี่ยนมานี่แม่นชักเลย
เลี้ยงตลอด
อืม
แต่ไม่ได้เลี้ยงย่านมัน
เอาแบบว่าต้องดูแลใกล้ชิดนะนี่เนาะ
โดย
คันเคยเคยมีบ่แบบเพิ่นแล่นมั่วไปเข้าป่าเข้าดอน
บ่
บ่มีบ่
บ่มี
อ๋อ
มีแต่เบิ่งในนั้นแหละ
บางเทื่อก็อายมันนี่เลี้ยง
โดย อืม อ่ะบ่เชียงก็มาก็บังเอิญพอดีพี่น้องไอ้เพิ่นเอิ้นมาถามขอความช่วยเหลือก็ จักสิช่วยจังใดบัดนี้พี่น้องในรถบ่เชียงก็ อ่าเข้าก็บ่ได้ติดมาซับมีแต่อันสิเอาอัน เป็นเสื้อกระสอบหนึงเด้อ
โดย
มามาเทอยู่นี่เนี่ยพากันมาแบ่งเบิ่งเนาะ
โดยโดยเข้าใจ
พอได้ใส่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีอยู่มีอยู่แก๊สหนึง เออ อ่ะเดี๋ยวเฮาขอไมค์ก่อนนะเอ้ย จักสิช่วยกันจังใดบัดนี้เนาะ
โดยโดย
เบิ่งนำกันในได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอันน่าเดี๋ยวทางน้องดาบไปเอาน้ำมูเชียงก็ได้มาแบ่งไว้พี่ไปเดี๋ยวซุมเจ้าถ่าอยู่นี่เด้อ
โดย
อืม ไป อันนี้ลูกชายกุ๊กเราพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ อ่ะหมู่คู่กันเนาะ ส่วนหลายเจ้าเฮ็ดเวียกหยังล่ะตอนนี้
บ่ได้เฮ็ดมีแต่เฮ็ดปลูกตัดหญ้า
ตัดหญ้าบ่อ๋อตัดหญ้าตามมันตามหยังแบบซี่บ่
อืมเขาจ้างให้ตัดเขา
อ๋อ รับจ้างเนาะวันต่อได้ก็เจ้าให้ล่ะ
บ่ตัดเมาหมดเลย
ตัดเมา อ๋อครับเมาเนาะเมาแต่อ่าแต่ละเทื่อนี่ได้เท่าไหร่ล่ะ
จักนี่เขายังทันบ่ฮู้
ฮะ
ยังบ่ฮู้
ไปเฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำกันหลายคนบ่
อืมนำน้าบ่าวบ่าวเขาพาไป
อ๋อเฮ็ดน้ำหน้าบ่าว โดย
ลุง
อืมเป็นได้กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ล่ะ
กิน
ได้ยังล่ะพาอันแม่กินกับข้าวกับน้ำมื้อนี้
กินแต่หน่อไม้
ฮะ
กินแต่หน่อไม้
กินหน่อไม้อีกแล้ว
อืม
อ้าทูพี่น้อย ไปอยู่ไสกับพ่อเต้นหน่อไม้ช่วงนี้เนาะ พูดแล้วนี่สิมีเหือมีแฮงอยู่บ่นี่ อืม หนักสุดกับน้องเจ้านี่แหละตอนนี้เนาะ อ่าเวลาปิดมานี่แม่น อ่าเกิด ชักเลยพี่น้อย ก็ยากยากอยู่แล้วแบบนี้ ก็จะหาวิธีเปลี่ยนปัวจังใดพี่น้องเนาะเสียงกะ อ่าในทางนี้ก็บ่ค่อยฮู้เชี่ยวชาญปานใดพี่น้องเอ้ยแต่ว่า อ่านี่อยู่ในกินของหมากผักแพงอย่างพวกนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮือนซานเรานี่แหละ เนาะอยู่นำกันหาอยู่หากินยาก อืมไปพุ่นละมาหลังรถพุ่นละล่ะ อืม เอออ่ะอันนี้ก็อยู่นำกันนี่แหละพี่น้องอ๋อนี่ก็อีกครอบครัวหนึ่งเนาะ โอ้สบายดีเอ้ย โอ้ดูใช้อันผู้เป็นนิ่วเด้
นี่มัน
หายแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่ไปผ่าตัดมาแล้วบ่
ไปแล้วแต่ ตอนนั้นเขาว่า กันโชว์ในตอน
ยังบ่ทันได้ผ่าบ่
ผ่าตัดบ่ได้ก็ว่าอายุยังบ่ฮอด
อ๋ออายุยังบ่ทันได้ฮอดเพิ่นบ่ให้ผ่าตัด
โดย
โอ้โดยโดย อ่ะใช่เดี๋ยวอันเอาลงมาละเดี๋ยวอันนี่นี่ตัวนี้ สอบเขียวนี่ เนาะ อันน่ะเอาลงมาแต่เจ้าเทดงให้เพิ่นอยู่นี่จักอันเครื่องหนึงก็ได้ เดี๋ยวไปแบ่งกันอย่าพูดน้ำพี่น้อย มาแก้ตรงนี้แล้วล่ะ มาจะแก้แล้วก็เทตรงนี้แหละเอาว่าเสื้อใส่เอ้ย เอาอยู่เนาะ พอได้ใส่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เป็นเสื้อผู้ใหญ่นี่แหละ อันนั้นล่ะแก้ออกแล้วก็เทลงให้เพิ่นอยู่นี่หน่อยนึงแต่ก็จังเอามือเฮือนเจ้าแบ่งกันพี่น้อยเดี๋ยวสอบสุดท้าย <laughs> อีกรอบหน้าพอแล้วจังว่าขึ้นมาใหม่ถ้ามีอีก อีกเขาวันนี้ก็ไปเขาบ้าน อ่า
เราจะอ่าน
ว่านี่ก็เบิดพี่น้อยอ่ะอะไรเนาะโอเคอ่ะให้เพิ่นเลือกเอาเด้อพี่น้อยอ่ะเลือกเบิ่งรถด้วย นี่เด้เสื้ออ่ะประตูเจ้า ใส่เบิ่งอยู่หาถอดเสื้อมาพอดีเลยเนาะ อ่า เนยเนย อ่าเห็นดิพอดีได้นี่เนาะ อ่ะเสื้อเล็กน้อยเสื้อยังเพิ่นปนมาน้ำนี่เบิดเลยเนาะ โดย อ่ะโอเคนะเอ้ยเด้อเดี๋ยวหาสิเข้าไปพุ่นเด้อ โดยอ่ะป้าลาปะ พากันเลือกใส่เด้อแต่ว่าซักก่อนเด้อ อ่าซักทำความสะอาดก่อนจังใส่เดี๋ยวมันสิคันเนาะ <laughs> อ่ะพี่น้อย อ่ะเดี๋ยวตามไปพี่น้อย อ่ะขนมมาล่ะ อ่าเด้อเนาะ <laughs> หมูมียังมีแต่ขนมบ่แช่งกับพี่น้อย <laughs> อ่ะพอละเดี๋ยวตามไปหาทางน้องเพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้อยพี่น้อย เอาอันน่ะแพตังเนาะหรือว่าแพยางที่ไปเสียงเอามาแต่บ้านหมดเลยพี่น้อย เอาไปให้เราก่อนเนาะปกเฮือนเรา ขนาดกันใหญ่อยู่พกบรรเทาไปก่อนพี่น้อยฟ้าฝนตกมานี่ เปียกหมดเลยว่าซั่นทางลูกเราเอากินนี่ เนาะ เอา อืม สบายดีล่ะ สบายดียกมือก่อนดู ไผนี่เจ้ามาแต่ไสนี่ ฮะ <laughs> เนาะ หามาซอยไปเชียงนี่หุ้มถือตัวนี้ ไป ดึงได้เลยมันรุดได้พี่น้องเอ้ย อืม อ่ะหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน อ้าวมาแหละสาวจันพี่น้องเอ้ย มานี่ลูกหน่อยนี่เนาะ เออเอาเอาเพชรตังมาให้เฮาพี่ก่อน สบายดีไง เออมากินนี่บ่พ่อมารอบนี้บัดมาเลยเนาะมาแต่หาอย่างนั้นน่ะ หาหน่อไม้ ป้าทูเนาะ ดูดูอ่ะเดี๋ยวบ่เสียงกันมาพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยว เข้าไปหาเพิ่นแหละเอาเพชรตังไปให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮือนเรามีสังสีแล้วเนาะ หากมาแต่หาหน่อไม้สาวจันกะ อ่ะเบิดตัวนี้พี่น้อยในรถบ่เสียงกะ <laughs> กำลังถ่ากันอยู่พี่น้อยเนาะ ใช้ละบาดนี่ ใช้กระสอบเสือเจ้าละ อ่ะเอาลงมาเทพี่ดมาแบ่งกันนะ อ่ะเพชรตังนี่ เพชรตังพึ่งรถ อ่ะพึ่งรถ อืม อืมนะพึ่งแล้วก็เอาเสือเทลงกับมาแบ่งเบิ่งน้ำกัน ก็ได้ใส่พี่น้องเลย อืม อืมอ่ะเทลงรถ โอ้ อ่ะเนื้อเบิ่งดูเลย อ่า ก็ได้ใส่เนาะ อ่าเบิ่งยศ เนาะอ่ะ อ่ะเอ้ยอาขนมเดือดอยู่ถุงนึง อันกินอีกก็ให้ผู้นั้นกินอีกอ่ะอาแบ่งกันให้ลูกเต้าเจ้าหันแหละ เนาะ โอ้อยู่น้ำกันจักครอบครัวอยู่นี่นะ จักครอบครัว
สามสี่ครอบครัว
สามสี่ครอบครัวเนาะ อืมแต่ว่านักชุดนี่สิแม่นครอบครัวนี่แหละเนาะเบิ่งแล้ว <laughs> แค่รถแค่แบ่งให้ลูกเจ้ารถ อืม
บ้างบ้าง
อืม
บ้าง
อึ๊บบาดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะเอ้ยมีเขากับบ่มีหยังเด้อ
โดย
อ่าผ่านมาโอกาสมีแต่ว่าเอามีเนี่ยไว้ต้มให้ลูกให้เต้ากินเนาะ อ่ากะแวงทั้งอนาภูชีเพิ่นมาเยี่ยมมายามเบิ่งแยงซอยกันอยู่นี่เด้ออ่ะคนละห่อสองห่อก็แล้วแต่เจ้าเด้อเด้อ
โดย
อ่าแบ่งให้เพิ่นรถ
ขอบใจน้องเอ้ย
อืมโดยพอได้ต้ม
ใจเด้อให้บุญให้เงินลูกเอ้ยหลานเอ้ย
อืม โดย อืม เนาะพี่น้องเอ้ย
แว่แว่ตกไป
อืม
ใจขอบใจหลายๆเด้อ
อ่ะเสื้อผ้านี่ก็ ไปซักก่อนเด้อ ซักก็ได้จังใส่ อืม อืม อันนี้ ลูกสาวจันกินนี่มาแล้วมาแต่หาหน่อไม้
ลูกนี่
อ่าเอาขนมให้เพิ่นแหน่เอ้ยจักสองถุง
นั่นแหละ
อืมเอาแบ่งกันรถมีก็เอาแบ่งกันรถพอกันได้ต้มเนาะ
มาคุกัน
อ่า เออ
ดอกกี้วันอ่ะ
จ้า
อ้าวเลยก่อนเลยตั้น
น้ำเรา
ไม่ไม้อ่อนไม้
มือ
ด้าน
อืม
เป็นไผว่ากัน ด้านใน
เป็นไผว่าปู
กินเนาะกินแต่ข้าวกับต้มหน่อไม้นี่เนาะ อู้สิมีเอ้ยมีแห้งอยู่บ่อน
กินใน
พูดเละอันนี้เนาะ อืม
ไม่ต้องมือน่ะก็เวียกนะน้ำมัน
อืมเอาแบ่งเด้อเสื้อผ้านะแพ้ อืม
มาเตะ
แก้วละ
อืม
ไหนอ่อน
อ่าเป็นมีกันนั่นแหละพี่น้อยอันน่าเอ้ย เพชรตังนี่เฮาให้เจ้าเด้อเด้อ
โดโดขอบใจน้อง
เอาปก ทำใส่อีก เพิ่มใส่อีกยันว่าผ้าฝนตกลงมาเดี๋ยวมันสิเปียกอีก อ่าปิดกั้นรถผืนบักใหญ่ได้นี่อ้อม
โดโดขอบใจ
เฮายันตุ่มไปเลยได้เฮือนเจ้าเบิ่งนะ ผืนใหญ่ครับ
โดโด
อ่า เนาะ เนี่ยเพิ่นก็กินนั่นนั่นอยู่เนาะพวกนี้ก็
อืม
อ่า
ก็มือหนึ่งได้สี่ห้าถือ
มือหนึ่งบ่ ถ้าอากาศมันบ่อ้าย
จักแล้วยามมันเกิดเกิด
มื้อนั่นถ่ายรูปเราเมื่อกี้หั่นรูปไม่ห้างเลย
อ๋อ
ยานมันอาบน้ำเขายานมันตายอยู่น้ำนั่นแหละแบบนี้
โอ้
บ่มีเงินซักยา
ถ้ามีเงินไปซักยานี่สิหายอยู่บ่นี่
ไปหาแล้วมีเงิน เดี๋ยวนี้บ่มีเงิน
บ่เป็นมากก็หลายปีเดี๋ยวเนาะ
แม่
สองสามปีเลย
ยานมันไปเปรียวมันยานนำแล้วตายเลยมันเกิด
อ่าแต่ว่าถ้าเราจะไปซักยาที่ยังต้องให้ท่านหมอเพิ่นเบิ่งอีกรอบนึงเนาะ
จ้ะ
ว่าจะรักษาแบบใด
บ่มีเงินไปโกดไปปูนี่
อืม แต่ว่าถ้าเราเป็นปากมานี่มือหนึงนี่สี่ห้าเทื่อบ่
เขาก็ ประมาณสามเทื่อเราเป็น
สามเทื่อบ่มือ
สามเทื่อสี่เทื่อ
เราซอกซอกเราเมื่อย
อ๋ออากาศซอกเลยเนาะ เออ
แล้วมันเกิดมันเมื่อย
มื้อนั้นก็เกิดมาไผใหม่นี่เราเป็นอยู่นี่
โดยโดย
ดูแลเขานี่
นั่นน่ะเป็นอันนี้บ่ที่ว่าไผใหม่นะเอิกเพิ่นน่ะอยู่นี่บ่
เออ
ไม่แล้วมันยามมันเกิดเด้
เออนั่นแหละเบิ่งนั่นน่ะ
อ๋อนี่เด้อัน
ยามมันเกิดอันนั้นแหละเอายาน
ตรายเนาะ
มันมาเลยมันพิงภัยเนี่ยเกิดเนี่ยตาย
ไพ่
อืม
เลย
เฮาบ่ฮู้เฮาไปเฮ็ดเฮ็ดงาน แม่ไปรับจ้าง
ทางแม่แม่ก็ไปรับจ้างหาอยู่หากินเนาะจักไผสิเบิ่งดูแลบัดนี้พี่น้อย
โดย
อืม
มันเบิ่งแต่มันก็บ่มีหยังกิน
อืม นะเบิ่งแย่งช่วยกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่ะสาเนาะเบิ่งอันเสื้อผ้าหน้าแพรเด้อนี่แหละบ่เสียงมามอบให้มื้อนี้กะถ้ามารอบหน้าภายในสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ
โดยโดย
โดยโดยเฮากลับก่อนเด้ออ้ายเด้อ
ขอให้โชคมันเด้อน้องเด้อ
โดยโดยอาอยู่ดีมีแฮงเนาะสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย
โชคดีโชคดีเด้อน้องเด้อ
โดยโดยอ่ะกลับก่อนเด้อล่ะเด้อ โดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้องเอ้ย ถึงทางกลับก่อนบัดนี้เด้อ โอ้เนาะโอ้ เป็นซานหน้าซอง จะว่าฝนสิตกบ่จักล็อกคือมืดแท้นี่เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย
กลางคืน
โดยโดยอ่ะเข่าก็บ่ได้ถือมาซ้ำเอาเป็นโอกาสหน้าเด้อเด้อ เขาสิเข้ามาหาอยู่ดอกเด้อเขาสิเอาเข่ามาให้รอบนี้เข่าเบิดแล้ว บ่ทันละพี่น้อย อ่าบังเอิญย่างเข้ามาว่าสิเข้ามาอัปเดตเบิ่งทางชาวจันทร์ อ่าแล้วอุ้มลูกมาบอกพี่น้อยเข้ามาเบิ่งเนาะ อ่าลูกก็ถึกมากัดพี่น้อย มือหนึงนี่เป็นอยู่ สองสาม เทื่อเนาะ อากาศมันว่าเป็นช็อกเป็นหยังนะพี่น้อย อ่าทางครอบครัวก็ต้องดูแลใกล้ชิดเนาะแต่ว่าอากาศแน่นอนพี่น้อย อืมทางพ่อแม่ก็ต้องไปหาอยู่หาแนวกินมาเลี้ยงลูกเต้า เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นนี่ก็อยู่นี่ก็ยังยากพี่น้อย มีแต่ว่าอาศัยพึ่งพาญาติพี่น้องอยู่น้ำกันนี่แหละเนาะคอยเบิ่งดูแล อ่าเป็นเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็อยู่นี่แหละพี่น้องอยู่กองไฟนี่ช็อกเนาะ ผู้น้อยๆนั่นแหละผู้ที่ถึกมากัดคิ้วนะ อ่าไฟก็พุ่งใส่หน้าเอิกบัดนี้เปื่อยเยื่อยอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็เบิ่งรับชมเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะอีกเคสหนึ่งพี่น้องเอ้ยอยู่บ้าน อ่าหนองแดงเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเนาะ จังไดก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุสุคนพี่น้องที่เข้ามากดติดตามและก็รับชม อ่าคลิปของบ่เสียงตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยแล้วก็ที่บ่ข้าม โฆษณาให้บ่เสียงพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ก็ไปเด้อเด้อพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนเนาะสบายดี